สวัสดีค่ะ My name is Vanita Chairman. I am student. My name is Marisa Jete. I am a teacher.
My name is Nasafika Muhammad Singh. I am student.
My name is Lanchana Batham. I am teacher.
My name is Asma Abdullah. I am a student.
Hello everyone.
Stand up, please. Good afternoon, teacher.
Good afternoon. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm great. Thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ไม่เยอะเป็นการฟังเพลงนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยลองฟังเพลงที่ครูให้ฟังนะคะ แล้วลองสังเกตดูนะคะว่าเออได้คำศัพท์อะไรบ้างเป็นคำศัพท์ง่ายๆในชีวิตประจำวันเนาะลองสังเกตดูนะคะโอเคครูจะเปิดเพลงให้ฟัง
I don't walk alone. I don't walk alone. I don't walk alone. I have my friends. I don't sit alone. I don't sit alone. I don't sit alone. I have my friends. All my friends can walk with me. Walk, walk with me. All my friends can walk with me. Walk, walk with me. All my friends can sit with me. Sit, sit with me. All my friends can sit with me. Sit, sit with me. I don't need a loan. I don't need a loan. I don't need a loan. I have my friends. I don't play alone. I don't play alone. I don't play alone. I have my friends. All my friends can eat with me. Eat, eat with me. All my friends can eat with me. Eat, eat with me. All my friends can play with me. Play, play with me. All my friends can play with me. Play, play with me. I don't read alone. I don't read alone. I don't read alone. I have my friends. I don't watch alone. I don't watch alone. I don't watch alone. I have my friends. All my friends can read with Read, read, read with me. All my friends can read with me. Read, read with me. All my friends can watch with me. Watch, watch with me. All my friends can watch with me. Watch, watch with me. I walk, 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 walk with all my friends. I sit, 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 sit with all my friends. I eat, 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 eat with all my friends. I play, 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 play with all my friends. I read, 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 read with all my friends. I watch, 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 watch with all my friends.
อ่าโอเคนะคะ ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวครูจะถามนะคะว่า ได้คำอะไรบ้างอ่าไหนลองตอบอ่ามัสค่ะ
ได้คำ alone ค่ะ
alone อ่าหนูรู้ไหมว่า alone แปลว่าอะไร
แปลว่าโดดเดี่ยวใช่ไหม
โดดเดี่ยว ก็ใช่นะคะคำว่าโดดเดี่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอ่าวนิกาล่ะคะได้คำว่าอะไร
คำว่า play ค่ะ
play รู้ไหมคะว่า play แปลว่าอะไร ไม่รู้ โอเค ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะครูเนี่ยได้ list มาให้แล้วค่ะว่า เออ มีคำอะไรบ้างเนาะในเพลงคำแรกนะคะที่ครู list ออกมานะคะก็คือคำว่า sit อ่าลองอ่านตาม sit
Sit.
S I T
S I T.
sit แปลว่าอะไรรู้ไหมนั่งถูกไหมนั่งอ่ะพูดตามนั่ง
นั่ง
sit
Sit.
แปลว่าอะไร
นั่ง
โอเคคำต่อไปนะคะ eat
E
E A T
E A T.
eat แปลว่า
E.
อ่าโอเคคำต่อไปที่วนิกาบอกเลยนะคะคำว่า play
K.
P L A Y
P L A Y.
play อ่าแปลว่าอะไร เล่นนะคะคำต่อไปค่ะ read R E A D
E A D.
read แปลว่าอะไรคะ
อ่าน
โอเคคำต่อไปค่ะคำว่า watch
Watch.
W A T C H
W A T C
อ่านว่า watch
Watch.
แปลว่าอะไรคะ อ่า โอเค เก่งค่ะคำว่าต่อคำต่อไปนะคะคำว่า walk W A L K Walk แปลว่า อ่า โอเคค่ะ แต่วันนี้เนี่ยครูก็ไม่ได้สอนแค่นี้เนาะ ครูก็จะมีสอนเอ่อเข้าเครือข่าย present simple นะคะ แต่ว่าครูมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆเนาะให้นักเรียนได้ทำก่อนนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำศัพท์เลย ให้นักเรียนเนี่ยได้โยงว่าแบบภาพนี้ตรงกับคำอะไรนะคะ เป็นคำศัพท์เมื่อกี้คล้ายๆกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวให้นักเรียนทำเนาะ แล้วเดี๋ยวครูให้เวลาครูให้เวลาทำสิบนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะให้ตรวจแล้วก็เก็บคะแนน ทำไม่ได้ตรงไหนถามครูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสลับกันนะคะ สามคน สลับกันเลย โอเค อ่ะ รูปคำว่าคำแรกนะคะ คำว่า sit มันตรงกับรูปที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
รูปที่เจ็ดค่ะ
อ่า รูปที่เจ็ด หนูก็ตรวจให้เพื่อนนะคะ ว่าถูก ต่อไปค่ะ คำว่า eat อยู่รูปที่กี่เอ่ย อ่า คำที่รูปที่หกก็ตรวจเลยค่ะ คำว่า play อยู่รูปที่เท่าไหร่ อยู่รูปที่ห้าไหม ต่อไปค่ะ คำว่า read read คำที่ เอ้ย รูปที่ภาพที่สาม คำว่า watch ภาพที่เท่าไหร่ ภาพที่สี่ คำว่า walk ภาพที่เก้าไหม Don't watch ภาพที่สอง แล้วก็ don't walk ภาพที่หนึ่ง don't doesn't eat doesn't eat ภาพที่แปด don't play ภาพสุดท้ายเลย เสร็จหรือยังคะ ตรวจได้ไหม โอเค เดี๋ยวครูจะไปเก็บนะคะ แล้วครูก็จะแจกใบความรู้เพื่อเรียนเรื่องต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคำเกริ่นๆเนาะว่าเราจะเรียนมีคำว่า อ่าหนูรู้ไหมว่าคำปฏิเสธในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง
No ค่ะ
No นอกจาก no รู้ไหมคะว่ามีอะไรอีก
I don't know ค่ะ
I don't know โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนี้กันนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเรียนกันในเรื่องอะไรคะ present simple นะคะ แต่ว่าเราจะเรียนในแบบ negative ก็คือแบบปฏิเสธ present simple คืออะไร present simple นะคะก็คือ การพูดถึงเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์นะคะที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเรียนในแบบ negative ก็คือการปฏิเสธนะคะ โดยเราจะมีประธานหรือว่า subject ก็คือ I you we they he she it นะคะ แล้วก็คำปฏิเสธที่เราจะใช้ใน present simple นี้ก็คือ don't กับ doesn't นะคะ แล้วก็บวกกับ verb ก็คือกริยาทั่วไปเลยนะคะเหมือนที่หนูได้อ่านเมื่อกี้ก็คือ sit eat หรือว่า play นะคะ อันดับแรกที่หนูต้องรู้คือครูอธิบายง่ายๆนะคะก็คือ don't เนี่ยจะใช้กับกริยาที่เป็น เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะขอขอโทษนะคะ ก็คือ don't เนี่ยจะใช้กับประธานนะคะที่เป็นพหูพจน์ หรือว่าเรานับไม่ได้ว่าอันนี้คือใครอะไรยังไงนะคะ เราก็จะใช้กับ don't กับ I you we they นะคะ แล้วก็บวกกับ verb หรือว่ากริยาทั่วไปเมื่อกี้สมมติครูสมมติให้ฟังนะ you don't like read books ก็คือเขาไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ แล้วถ้า doesn't นะคะ ก็จะใช้กับ he she it เพราะว่า he she it เนี่ยเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ก็คือหนึ่งเดียวนับได้นะคะ แล้วก็ใช้กับ doesn't แล้วก็บวกกับกริยาทั่วไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังอีกก็คือ he doesn't cry เพราะว่าเราใช้ doesn't เพราะว่า he เนี่ยเป็นเอกพจน์เนาะ แล้วก็ cry ก็คือกริยาทั่วไป อ่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ในใบความรู้นะครูก็จะมีเอ่อ exercise นะคะ ก็คือให้นิดนึงเพื่อเป็นแบบว่าเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้น อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ you จุดจุดจุด walk alone นะคะ แล้วก็มี don't กับ doesn't ให้เนาะ อ่านักเรียนคิดว่าควรเติมอะไร
Don't ค่ะ
ทำไมถึงใช้ don't คะ
เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ค่ะ
ประธานเป็นพหูพจน์เนาะ โอเค ถูกต้องนะคะ ใช้คำว่า don't นะคะ ก็คือเขียนไม่ได้นะลูกเนาะ เขียนเข้าไปในนั้นนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง อันนี้ยังง่ายอยู่เนาะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ Ellie จุดๆๆแล้วก็ watch cartoon อ่า หนูคิดว่า Ellie เนี่ย อาจจะยากแล้ว เพราะว่าเป็นชื่อคนถูกไหม ไม่มีในโน้ตอ่ะ หนูคิดว่ายังไง ตอบได้ไหม ว่าต้องใช้ don't หรือ doesn't ไม่ ก็คือให้หนูดูง่ายๆเลยนะคะว่า Ellie เนี่ยเป็นชื่อคนใช่ไหม แล้วก็เป็นแค่ผู้กระทำคนเดียว เพราะฉะนั้นเขาเป็นอะไรเอกพจน์ เขาต้องใช้อะไร doesn't ถูกต้องนะคะ เขียนลงไปเลยนะ ข้อต่อไปค่ะ John จุดๆ like read sciences ก็คือคล้ายกับข้อเมื่อกี้เลย doesn't เพราะว่าจอห์นเนี่ยเป็นเอกพจน์ถูกต้องไหมโอเค ก็จะใช้ doesn't นะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า จอห์นไม่ชอบอ่านหนังสือภาษา เอ้ย ไม่ชอบอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ โอเค ข้อต่อไปง่ายๆเลยค่ะ easy ค่ะ I จุด cry ควรเติมอะไรดี don't หรือ doesn't อ่า เพราะว่ามันมีในตัวอย่างเนาะ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม ใบนั้นหนูเก็บไว้เลยนะลูก แล้วก็ เอาไปทบทวนนะคะ ว่าให้มันเข้าใจมากขึ้นเราจะได้เก่งในเรื่องนี้เนาะ วันนี้ครูก็สอนแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Thank you, teacher.
โอเค thank you ค่ะ
Hello everyone.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon. How are you today?
Fine, thank you.
I'm good. Thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
ค่ะ วันนี้ครูก็จะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็สังเกตว่าในวิดีโอมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะครูจะถามนะคะ
I don't walk alone. I don't walk alone. I don't walk alone. I have my friends. I don't sit alone. I don't sit alone. I don't sit alone. I have my friends. All my friends can walk with me. Walk, walk with me. All my friends can walk with me. Walk, walk with me. All my friends can sit with me. Sit, sit with me. All my friends can sit with me. Sit, sit with me. I don't need a loan. I don't need a home. I don't need a loan. I have my friends. I don't play alone. I don't play alone. I don't play alone. I have my friends. All my friends can eat with me. Eat, eat with me. All my friends can eat with me. Eat, eat with me. All my friends can play with me. Play, play with me. All my friends can play with me. Play, play with me.
I don't need a loan. I don't need a loan. I don't need a loan. I have my friends. I don't want a loan. I don't want a loan. I don't want a loan. I have my friends. All my friends can read with me. Read, read with me. All my friends can read with me. Read, read with me. All my friends can watch with me. Watch, watch with me. All my friends can watch with me. Watch, watch with me. I walk, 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 walk with all my friends. I sit, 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 sit with all my friends. I eat, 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 eat with all my friends. I play, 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 play with all my friends. I read, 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 read with all my friends. I watch, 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 watch with all my friends.
นักเรียนดูวิดีโอแล้วนักเรียนเข้าใจไหมคะว่าเขาพูดอะไรเขาบอกอะไร อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายประโยคในคลิปวิดีโอให้นักเรียนฟังนะคะ อ่านตามครูนะคะ I don't walk alone. Walk แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าอะไรคะ เดินค่ะ ใช่ค่ะ I don't walk alone ฉันไม่ได้เดินคนเดียว อ่านตามนะคะ I don't walk alone ฉันไม่ได้เดินคนเดียว I don't sit alone. Sit แปลว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ Alone แปลว่าอะไรคะ โดดเดี่ยวคนเดียวใช่ไหมคะ I don't sit alone แปลว่า ฉันไม่ได้นั่งคนเดียว อ่านตามครูนะคะ I don't sit alone. ฉันไม่ได้นั่งคนเดียว I don't eat alone. Eat แปลว่าอะไรคะ กินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ I don't eat alone แปลว่าฉันไม่ได้กินคนเดียว อ่านตามนะคะ I don't eat alone. ฉันไม่ได้กินคนเดียว
คนเดียว
I don't play alone.
I don't play alone.
Play play แปลว่าอะไรคะวนิกา
เล่นค่ะ
เล่นใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ I don't play alone ฉันไม่ได้เล่นคนเดียว อ่านตามครูนะคะ I don't play alone.
I don't play alone.
ฉันไม่ได้เล่นคนเดียว
ฉันไม่ได้เล่นคนเดียว
I don't read alone.
I don't read alone.
Read แปลว่าอะไรคะนักสติกา
อ่านค่ะ
อ่านใช่ค่ะ แล้ว I don't read alone แปลว่า
ฉันไม่ได้อ่านคนเดียว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ฉันไม่ได้อ่านคนเดียว I don't watch alone. อ่านตามนะคะ I don't watch alone.
I don't watch alone.
Watch แปลว่าอะไรคะสมา
ดูค่ะ
ดู ดูใช่ไหมคะอ่า I don't watch alone เอ่อถ้าแปลหนึ่งประโยคเลยแปลว่าอะไรคะ I don't watch alone.
ฉันไม่ได้ดูคนเดียว ไม่ได้ดูคนเดียวค่ะ
ฉันไม่ได้ดูคนเดียวใช่ค่ะ I have my friends. Friend นักเรียนรู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร เพื่อนใช่ไหมคะ I have my friend แปลว่า ฉัน ฉันมีเพื่อนของฉันค่ะ All my friends can eat with me. อ่านตามนะคะ All my friends
My friend
can eat with me.
Can eat with me.
แปลว่า เพื่อนเพื่อนทุกคนสามารถกินกับฉันได้
สามารถกินกับฉันได้
อ่านตามอีกครั้งนะคะ All my friends
All my friends
can can eat with me.
Can eat with me.
เพื่อนทุกคนเพื่อนเพื่อนทุกคนสามารถกินกับฉันได้
เพื่อนทุกคนสามารถกินกับฉันได้
All my friends
All my friends
can play with me.
Can play with me.
เพื่อนเพื่อนทุกคนสามารถเล่นกับฉันได้
เพื่อนทุกคนสามารถเล่นกับฉันได้
All my friends
All my friends
can read with me.
Can read with me.
แปลว่าอะไรคะ
เพื่อนทุกคนสามารถอ่านกับฉันได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ All my friends อ่านตามค่ะ All my friends
All my friends
can watch with me.
Can watch with me.
แปลว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนสามารถดูกับฉันได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็รู้ความหมายของประโยคในวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ งั้นครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ค่ะนักเรียนไม่เข้าใจคำถามหรือว่าไม่เข้าใจความหมายตรงไหนก็ถามครูได้นะคะ
ข้อหนึ่งให้ทำอะไรคะ
อ่าข้อหนึ่งให้ให ให้เติม true or false เติมจริงกับเท็จนะคะ ว่าคำถามอ่ะ ในประโยคที่อาจารย์เขียนว่าถูกไหมตามวิดีโอที่เราเรียนไหม ถ้าไม่ถ้าไม่เหมือนก็เขียนว่าไม่จริงค่ะ เราเวลาอีกห้านาทีนะคะนักเรียน เสร็จยังคะ เสร็จแล้วให้ตรวจ ให้สลับกันตรวจกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ใส่คะแนนให้เพื่อนด้วยนะคะ ข้อละหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเนาะ false ตอบถูกกันไหมคะ ข้อสองตอบ true ค่ะ ข้อสามตอบ false นะ false นะคะ false นะคะ ข้อสี่ true ข้อห้า false นะคะ ข้อหนึ่งขั้นตอนที่สองนะคะ ข้อหนึ่งตอบ my friends and are there นะคะ ตรวจกันเสร็จหรือยังคะนักเรียน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวครูเก็บไปค่ะ ก่อนจบการเรียนการสอนในวันนี้ก็ให้ให้นักเรียนออกมานำเสนอก่อนนะคะ คนแรกค่ะรสพิกาออกนำเสนอหน้าห้องค่ะ หัวข้อที่รสพิกาได้นะคะ ว่าเวลาว่างชอบทำอะไรบ้างค่ะ
Good morning, teacher. Uh, my name is Musafika Muhammad Sen. I'm free time and invite friends to play at home. I uh, and invite each other to be good and watch movie together. In the in the evening, they go home separately. Uh, with and and each and each go to help parents. Uh, with housework, with housework, uh, cook cook dinner and eat together, have fun. Thank you.
ค่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ ค่ะ คนที่สองนะคะ ให้อัสมาออกมานำเสนอหน้าห้องค่ะ หัวข้อที่คุณอัสมาได้นะคะเอ่อชอบอะไรและไม่ชอบอะไรบ้างค่ะ
I want to I good football because I like to close up, but I
Bathroom retires taking care of house, controlling my goes up exercise, but I don't like exercise because life like it's tiring. Anyway, I that exercise is good for you, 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 your near. Thank you.
ค่ะ คนที่สามนะคะ ให้วันนิกามานำเสนอหน้าห้องค่ะ นำเสนอ don't กับ doesn't แตกต่างกัน
ค่ะ don't นะคะจะใช้เป็นพหูพจน์จะใช้ก็คือ I you we they นะคะ ส่วน doesn't ก็จะเป็นอ่า he she it จะใช้เอกพจน์นะคะ อย่างเช่นข้อ A นะคะเป็น I don't get up at eight o'clock แปลว่า I don't ก็คือฉันนะคะ คือฉันไม่ตื่นนอนตอนแปดโมงค่ะ ก็คือไม่ตื่นตอนแปดโมงอ่า B นะคะ My friend don't take the bus to school ค่ะ My friend นะคะก็คือเพื่อนของฉันค่ะ ก็เลยใช้ don't อ่าเป็นพหูพจน์ค่ะ ข้อ C นะคะ My mom doesn't have lunch at home ค่ะ ก็คือแม่ของฉันนะคะ ไม่มีอาหารกลางวันที่บ้าน ข้อ D นะคะ Lesson don't start at ten o'clock ค่ะ ก็คือใช้ don't นะคะ ก็คือบทเรียนไม่เริ่มตอน สิบโมงค่ะ อ่า Thank you.
ค่ะ ก็เก่งมากนะคะนักเรียนที่เอ่อออกมาที่ออกมาพูดนำเสนอได้ดีมากค่ะ ขอบคุณนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ